สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้พามาชมรถ L สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ ตัว ดี ที นะครับ มาชมการทำงานนะครับ มี สถานที่จริงนะครับ บ้านลูกค้า ดันดินถมที่อยู่นะครับปรับที่ดินนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับยางหลังก็ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ยางหน้าค่อนข้างล้นหน่อยหนึ่ง อยู่ที่สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ยางก็ไม่ไม่มีรอยปะรอยดามนะครับ เครื่องเก่าก็เครื่องดีนะครับ ไม่ไอไม่ควัน น้ำไม่ดันนะครับคันนี้ ตัวรถใบดันกับผ่านห้านะครับผ่านห้าก็ สภาพใช้งานได้อยู่นะครับ ใบดันสวยอยู่นะครับ สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ครับ อันนี้รถสีเดิมทั้งคันนะครับ รถใช้งานได้ปกตินะครับ ฐานจะเป็นฐานตาช้างนะครับ ใบยี่สิบสอง ฝากกดไลค์กด แชร์ให้หน่อยนะครับกดติดตามให้หน่อยนะครับ ฝากเบอร์อีกทีนะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่งนะครับ คูปต้าสี่สิบห้าแรงนะครับคันนี้ L สี่ห้าศูนย์แปด เล่มทะเบียนมีนะครับคันนี้ ทะเบียนตง สองหก สองหกหกห้านะครับอุดรธานีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ